สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ สวัสดีวันจันทร์ที่ 19 กรกฎาคม 2564 คริสตศักราช 2021 นะครับ มีเรื่องเล่านะครับ มีเรื่องมาเล่าสู่กันฟังอีกแล้วครับ เรื่องราวก็มีอยู่ว่ามีนายจ้างกับลูกจ้างนะครับ นายจ้างก็คืออาเฮียนะครับ อาเฮียสงนะครับ ส่วนลูกจ้างก็คือนายสมนะครับ นายจ้างกับลูกจ้างคู่นี้นะครับ อยู่ด้วยกันมานานหลายสิบปีนะครับ หลายสิบปีนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้น วันนั้นนะครับ มีวันหนึ่งนะครับ เป็นช่วงเทศกาลนะครับ นายจ้างก็อยากจะไปเที่ยวต่างจังหวัด ก็เลยคิดอยากจะไปเที่ยวที่ไหนดี ก็เลยปรึกษากับลูกจ้าง ผมไม่อยากจะไปเที่ยวครับผมอาเฮีย ว่าอย่างนั้น เขาก็ทางอาเฮียสงเขาเนี่ยถามนายสมเนี่ย นายสม สงกรานต์หยุดหลายๆ วันเนี่ย จะไปเที่ยวไหนดีเราอ่ะ ผมไม่อยากจะไปเที่ยวไหน นายสมบอกนะครับ ผมอยากจะกลับบ้านต่างจังหวัดบ้านผม ว่าอย่างนั้นนะครับ ส่วนนายจ้างเนี่ย อาเฮียสงเนี่ยก็บอกว่า ที่บ้านเอ็งมีอะไรดีวะ เอ็งจะไปเที่ยวดูอะไรแถวบ้าน โอ้ย ผมก็อยู่กรุงเทพมาหลายปี อยู่กับอาเฮีย ทำแต่งาน ก็คิดถึงครอบครัว คิดถึงพ่อแม่ เขายังไม่มีลูกมีเมียหรอกครับ คิดถึงครอบครัว คิดถึงพ่อแม่อยู่ต่างจังหวัด คิดถึงไร่นา คิดถึงเถียงนาน้อยแถวแถวบ้าน ก็เลยอยากจะกลับไปบ้าน ไปเที่ยวบ้านครับ อ่ะ ไปเที่ยวบ้านเอ็งก็ไป งั้นเดี๋ยวอาเฮียไปเที่ยวด้วย ก็จะไปเที่ยวดูบรรยากาศแถวต่างจังหวัดบ้านเองนะครับ อยู่ทางอีสานนู่นแหละครับ นะครับ ก็กลับไปต่างจังหวัดนะครับ พอกลับไปต่างจังหวัดนะครับ ก็พากันเดินเที่ยวชมไร่นาไร่สวน อาเฮียก็รู้สึกมีความชอบ แล้วก็มีความสดชื่นในร่างกาย สุขภาพอากาศดีครับ เช้าๆ นะครับ ก็เดินเที่ยวดูนู่นนี่นั่น สวนผักสวนหญ้า ต้นไม้ต้นหญ้านะครับ สูดอากาศกลิ่นไอของป่าไม้ป่าเขาลำเนาไพรอะไรอย่างนี้นะครับ พอเดินไปสักพักหนึ่ง สายๆ สักหน่อยหนึ่งครับ แดดก็จะร้อนแล้วนะครับ สองคนเขาเดินก็รู้สึกกระหายน้ำ หิวน้ำครับ ก็เลยว่ามีน้ำดื่มไหมแถวนี้อ่ะ โอ้ ถามนายสมนะครับ อาเฮียสงเขาถามนายสม นายสมเนี่ย ส่วนมากเขาจะไม่ค่อยพูดไทยนะครับ เขาจะพูดแต่ภาษาอีสาน พูดกับอาเฮียเขา พูดกับใครต่อใครเขาพูดเป็นภาษาอีสานทั้งนั้นนะครับ บ่มีแล้วเถ้าแก่น้ำนะครับ น้อยนักน้อยหนาที่เขาจะพูดไทยนะครับ บ่มีแล้วครับเฒ่าแก่น้ำ ถ้ามีกะกินน้ำส้างน้ำแซงไปซั่นแล้วว่า ก็คือน้ำบ่อนั่นแหละครับผม กินน้ำส้างน้ำแซงไปซั่นแล้วว่านะครับ น้ำส้างคืออะไรนะ น้ำบ่อนั่นแหละครับผม น้ำบ่อ ในบ่อ กินตามบ่อ กินก็กินแหละ ทางอาเฮียเขาบอกนะครับ ก็ไปนั่งพัก นายสมก็พาอาเฮียสงเนี่ยไปนั่งพักอยู่ในเถียงนาน้อยเขาครู่หนึ่ง เถ้าแก่ อาเฮีย เดี๋ยวนั่งรออยู่ที่เถียงนานี่นะ เดี๋ยวผมจะไปตักน้ำอยู่ทางนู้น ทางนู้น น้ำอยู่ทางพุ้นมาให้ น้ำอยู่ส้างมาให้ อยู่ไหนวะ นั่นแหละ อยู่ที่บ่อนั่นแหละวะ แล้วทีนี้นายสมก็เดินไปตักน้ำที่บ่อนะครับ ไปนานนะครับ แล้วเดินกลับมา แต่อาเฮียสงนี่ก็ถามบอกว่า อ้าวนายสม ไหนอะน้ำ บ่มีน้ำ ความหมายคือ ไม่มีน้ำนะ ในบ่อนะไม่มีน้ำ เขาบอกว่าบ่อไม่มีน้ำ บ่มีน้ำครับ อะไรนะ เอ้า แล้วทำไมไม่ตักมา มีก็ตักมาสิ ทางไอ้เฮียสงเนี่ยบอกว่า มีก็ตักมา แล้วทำไมไม่ตักมา เอ็งอะไรของเอ็งเนี่ย หรือยังไงว่างั้น สิตักมาจังได๋ เฒ่าแก่ก็ยังว่าบ่มีน้ำ ก็ยังว่า เฒ่าแก่นั่นก็บอกว่า ก็นั่นสิ เอ็งทำไมไม่ตักมา อะไรวะเนี่ย ฮะ ก็ยังว่าบ่มีน้ำ กว่าจะเข้าใจกันได้ครับ ในบ่อนะไม่มีน้ำนะครับ ไอ้เฮียสงนี่ก็งงอยู่ตั้งนานนะครับ กว่าจะเข้าใจได้ ก็เป็นเรื่องมาเล่าสู่กันฟังครับ บ่อมีน้ำ